สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สาวเดือนมาแต่ตลาดแล้วนะคะ ไปซื้อหม้อนึ่ง นึ่งข้าวนะคะ ทุกคนค่ะนะ
ผ้าปูใหม่เหรอ ผ้าปูโต๊ะใหม่เหรอ
ล้างหม้อข้าวก่อนพี่น้อง ซื้อหม้อนึ่งมาใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะหม้อนึ่งเฮา ใบใหญ่ๆ เอาใบใหญ่เลยพี่น้อง 200 บาทนะคะทุกคน ล้างหม้อข้าวก่อน มันได้หม้อนึ่งใหม่แล้วพี่น้องนะคะ ข้าวเป่าไฟก่อนบัดนี้ อู้ ใหญ่แฮงพี่น้อง ใหญ่แฮง หม้ออันเก่าใบน้อยๆ นะคะทุกคน นี่หม้อใหญ่แฮงบัดนี้ เอาใบใหญ่ๆ แบบนี้แหละนะคะ ซื้อมาแล้ว แล้วก็นึ่งเลยนะคะทุกคน ข้าวเฮาในแล้ว ข้าวเฮาพร้อมแล้ว ข้าวเป่าไฟแล้วนะคะทุกคนนะ เรียบร้อยทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย นึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนจักหน่อยนะคะทุกคนนะ นะคะ นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยแล้ว สาวเดือนก็สิบอกให้ฟังว่าไปตลาดมาได้หยัง ได้ผ้าถุงนะคะทุกคนนะ ได้ผ้าถุงใหม่มานะคะ ผืนใหญ่นะทุกคนนะ ผืนใหญ่แฮง ผ้าถุงเป็นลายนกนะคะทุกคน ลายนกยูงนะคะ ค่ะ สาวเดือนเอาสีนี้นะทุกคนนะ สีนี้แหละพี่น้องนะคะ สวมใส่ลองเบิ่งกันนะ แซมเปิล แซมเปิลก่อนพี่น้อง แซมเปิล อู้ ใหญ่แฮง พู้นนะ พับลงพี่น้อง พับลง โอ้ ใหญ่ใหญ่ ผืนใหญ่ ผืนละ 120 บาทนะคะทุกคน ผืนใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย กว้างคัก เบิ่งแหน่ โอ้ ใหญ่โพด ใหญ่โพ บักโมบักแตง พุ้นนะ ผืนละ 120 เอา ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน นี่นะคะ เนื้อผ้าเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องนะ โอเคอยู่ สาวเดือนมักเนื้อผ้าเพิ่นนิ่มนะคะทุกคนนะ บ่แข็ง นิ่มดีอยู่ผ้าเพิ่น โอเคอยู่นะพี่น้องเนาะ ไปรอบหน้าสาวเดือนจะเอาอีกจักผืนหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ สีสวยอยู่ งามอยู่ดอกพี่น้อง สาวเดือนมักอยู่ นี่นะคะ แป๊บนึง สาวเดือนให้ชมก่อน ชมผ้าถุง นี่นะคะ พี่น้อง นุ้ย นุ้ย นี่นะคะทุกคนค่ะ งามอยู่พี่น้อง สาวเดือนมักอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าสาวเดือนจะเอาอีกผืนนึงนะคะทุกคน แต่ว่าความกว้างของเพิ่นกว้างแฮงนะทุกคนนะ กว้างแฮงพี่น้องเบิ่งนะคะ แต่เนื้อผ้าดีทุกคนค่ะนะ แต่เนื้อผ้านี่ดีนะคะทุกคนค่ะ สาวเดือนมัก แล้วจะไปซื้ออีกสักสองผืนนะคะทุกคนนะ รอบใหม่ เอาอีกสองผืนนะทุกคน สวยแบบสวยงามอยู่ เนื้อผ้าเพิ่นนิ่มดี สาวเดือนมักเนื้อผ้าเพิ่นนะคะทุกคน นี่นะคะ โอ้ นึกว่านุ้ยน้อย พ่อใหญ่ไหม พ่อใหญ่เข้าห้องน้ำ เพิ่นมาส่องเบิ่งสาวเดือนเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า เพิ่นสิเว้าหั้นนะ ส่องเบิ่ง นี่พี่น้อง สวยงามอร่างสร้าง เอา โอเค พี่น้องเอ้ย นี่ละ สีสวยอยู่ อะหยังก็สวย อ่ะ แล้วก็ที่หนีบผมนะคะทุกคนนะ ได้ที่หนีบผมกับรองเท้าคู่หนึ่งนะคะทุกคน ม.1 นะคะ โอเคแล้วพี่น้องนะ โอเค โอเค เดี๋ยวสาวเดือนทดลองที่หนีบผมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราจะมาทดลองที่หนีบผมกันนะคะ ต้องแซมเปิล ได้มาแล้วต้องแซมเปิลให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อย ผมสาวเดือนก็น้อยนะทุกคนนะ ผมไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะทุกคน ผมบางแล้วพี่น้อง สาวเดือนก็ได้ ก็เลยสิหาซื้อแนวมาหนีบไว้นะคะ ผมเราไม่ดกไม่หนาก็โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่พี่น้องนะ ที่หนีบผมนี่สาวเดือนคิดว่าผมเจ้าของบ่หนาปานใดนะทุกคน ซื้อแนวหนีบมาก็สิพอดีนั่นแหละ ที่สาวเดือนซื้อนะ ถ้าว่าผมหนาแฮงก็คือสิหนีบได้บ่คักปานใด เพราะว่าอันนี้น้อย ที่หนีบน้อยนะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็ว่าพอดีของสาวเดือนนะคะทุกคนนะ พอดีกับผมนั่นแหละพี่น้องนะ สาวเดือนก็เบิ่งอยู่นะคะทุกคนนะ อ่ะ ข้างหม้อข้าวเป่าไฟเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ มานั่งเล่นห้องนั่งเล่นดีกว่าเรานะคะ เรียบร้อยแล้วของห้องนะ งานครัวของเฮาก็ได้ เรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะพี่น้องนะคะ กินข้าวกับหยังเนาะพี่น้องป้องปาย มีเอ็นงัวนะ เอ็นงัวกับเนื้องัว สาวเดือนว่าสิต้มบ่ ต้มแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกนะคะทุกคน แต่ว่าสาวเดือนก็มีซุปเปอร์ตีนไก่อยู่ ตำซุปเปอร์ตีนไก่บ่พี่น้อง ตำซุปเปอร์ตีนไก่ คิดว่าอยากตำกินอยู่แหละพี่น้อง ซุปเปอร์ตีนไก่กันนะ เอา นึ่งข้าวสุกก่อน เฮาค่อยเว้ากันพี่น้องนะ เดี๋ยวสาวเดือนสิได้มาทำคลิปตำซุปเปอร์ตีนไก่อยู่พี่น้อง วันนี้คลิปนี้ก็นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะนะ สาวเดือนก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ